สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาบอกวิธีแก้เคล็ดดวงชะตาหลังราหูย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองนะคะ การแก้เคล็ดดวงชะตาที่ดีที่สุดก็คือการวางแผนท่องเที่ยวข้ามน้ำข้ามทะเล หรือข้ามแม่น้ำโขงของเรานี่เองนะคะ เพราะการที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งตามดวงเมือง คนที่ทำงานนั่งออฟฟิศวันหยุดน้อย หรือคนที่ทำงานต่อเนื่องประจำชีวิตแทบไม่เคยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น จะรู้สึกเบื่อหน่ายและเกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ง่าย จนนำไปสู่ปัญหาในการทำงานประจำวัน การแก้เคล็ดที่ดีที่สุดคือการลางานออกไปเที่ยวพักผ่อน เดินทางไปต่างที่ใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ และกลุ่มคนรอบข้าง งดเสพข่าวจากโซเชียล เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเคยทำทุกวัน ไปทำอย่างอื่นที่ไม่เคยลอง และลดละเลิกกังวลเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นในทุกวันจากการทำงานนะคะ ทำอะไรให้มีสติใจเย็นๆ และออกมาเที่ยวพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ
ยิ่งมองยิ่งหลงไปทั้งหัวใจ ยิ่งยิ้มยิ่งมีเสน่ห์ไม่ต้องเปย์ฉันก็เทให้หมดทั้งใจ แอบอยู่ไกลๆก็ยังจะพา ยิ่งเจอยิ่งไปกันใหญ่เธอนะเธอ ไม่รู้คนอะไร น่าฮักขนาดเลย